คุณได้ยินเสียง whistle นั่นไหม หรือว่าเสียงหวีดนั่นแหละ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะ คือผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับมนุษย์ดอกไม้ไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็น Entity หรือว่าเป็นแบบพวก ARG หรือว่าเป็น Myth หรือว่าเป็น Creepypasta อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันน่ากลัวสำหรับผมคือน่ากลัวนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเป็นเกม ซึ่งผมเล่นไปแล้วนิดนึงนะครับผม แต่ว่าไม่ได้เล่นไปทั้งหมดหรอก เพราะว่าอยากให้พวกคุณนะได้รู้ว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็เฟส2เนี่ยมันไม่ได้soft lock เราคือจอมันไม่ได้ล็อกนะครับ แต่ว่า ใครมันดันผมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเสียงตัวนี้จะโดนลิขสิทธิ์ไหมนะครับ ก็นั่นแหละ <laughs> ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมคลิปนี้ขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนสักนิดนึงนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่กดผมไว้เนี่ยแล้วผมลงคลิปบางทีคุณกดติดตามผมไว้เฉยผมอาจจะหายไปตลอดกาลเลยก็ได้นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้ผมต้องมาหลบ น้ำนี่นะครับ อย่าให้มันโดนหัวผมได้ก็พอ เฮ้ย นี่คุณไม่ได้soft lock แต่ว่าตรงนี้คุณต้องรอ beat มันจบก่อนนะครับ <laughs> คือต้องรอตอนแบบว่าเขาเรียกว่าไงเขา drop เพลงพอดีอะเราถึงจะเริ่มเล่นต่อไปได้นะครับ ตอนแรกผมก็เอ้ยทำไมมันค้างวะอะไรของเนี้ยอู้ตรงนี้เลือดออกด้วย คือคนที่เขาโดนเขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกไม้ปะ มันไม่เชิงนี่คือเสียงกระซิบอะสำหรับผมที่ผมเคยทำสรุปไว้นะ เพราะว่าเหมือนแบบมันหลอกเราอะไรทำนองเนี้ยนะครับ เพราะว่า เนี่ยตอนนี้ผมก็ไม่ได้ยินเสียงผิวปากเสียงกระซิบเสียงอะไรสักนั้นอะ whistle ก็ไม่ได้ยินนะครับ มันเป็น whistle นี่หว่า มันไม่ใช่ whisper โอเค มันคือ whistle นะฮะ ไม่ได้ยินเสียงผิวปากหรือว่าเสียงอะไรเลย โอเค เริ่มวิ่งแล้วฮะโอ้ย มนุษย์ดอกไม้ ส่งร่างกายตามฉันมา มันวิ่งเร็วแค่นี้เหรอ ไม่เอาน่ะ เฮ้ย โอ้ยไอตัวข้างหลังก็ไวอยู่นะครับ ข้างล่างไปได้ด้วยฮะ อันนี้เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไร แพลตฟอร์ม2มิติของ Roblox ป่ะ เราควรจะเล่นอย่างนี้ไหม เพราะผมเคยเห็นด่านฟรีแบบนี้อยู่ ผมเคยทำส่งอาจารย์นะครับ ผมเคย สร้างเกมมาก่อนนะครับ ก็เลยรู้ว่าโอเคด่านพวกนี้มัน ไปด้านล่างได้เหมือนกันนะฮะ ปึ๊บ โอ้ย อันนี้มันตามตัวเราเลยใช่ไหมอ๋อ โอเค เป็นการล็อกตามอย่างนี้เลย โอ้โห คือผมไม่รู้ว่าเพลงจะโดนลิขสิทธิ์ไหม ผมก็เลยรีบอยู่ แต่กลัวจังเลยอ่ะ อันนี้หน้าบูดนะฮะ ไปต่อแล้ว กลัวโดนลิขสิทธิ์มากเลยอ่ะ ปิดเพลงได้ไหม ทำไมจอดำล่ะ ฉันเห็นแล้วว่านายเนี่ยอยากที่จะเล่นเกมกับฉันต่อ ยิงแม่งเลย ยิงไม่ได้ กำแพงล่องหนเหรอ เงียบทำไม แกเนี่ยจะต้องชดใช้กับสิ่งที่ผมไปทำอะไรไว้อะ อะไรวะ ยิงแม่งเลย อุ้ยเฮ้ยอะไรขนาดน่ะ เวอร์ไปเปล่าน้องอุ้ย โอ้โห soft lock ผม โอ้โห เอาเลือดลดนิดนึง ดาบ Roblox เอ้ยทำไมจอมันมืดขนาดนี้วะว่าดาบ Roblox เนี่ยแรงสุดแล้วนะฮะ ผมจะ speedrun ฆ่ามันให้ดูนะครับ เอา bug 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 อุ๊โอ้โห โอ้โห อุ้ยแรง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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโปแฮกแฮก Whistle เหรอจะสู้แฮกเกอร์นี่ดูเลือดมันลดยิ่งกว่าผมอีกแต่จอดำชิบหายเลย <laughs> ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลยฮะ เอางงงหา target ไม่เจอนะฮะเอาล้มล้มเอาบูลลี่เอาหาย เฮ้ยอย่าบอกนะมันลงไปข้างล่างอะ ชิบหายแล้วอันนี้งานหยาบแล้วครับผมต้องตามลงไปกระทืบนะฮะ เอาลงไม่ได้ ลงไม่ได้ไอ้บ้า โอ้โหอยู่ข้างล่างจริงด้วยฮะ โอเคเราไปไหนไม่ได้ใช่ไหมฆ่าตัวหัวหน้ามาเลยแล้วกัน อันนี้ฆ่าได้ไหมเอาทำอะไรไม่ได้โอเค ผมทำอะไรมันไม่ได้เหมือนกันนะฮะมันอยู่ด้านล่างผมก็อยู่ด้านล่าง ผมอยู่ด้านบนดิ เนี่ย กำแพงล่องหนโอ้ตายแล้วบั๊ก เอาไงอะ เอาใหม่เหรอ ที่เราเล่นโหดขนาดที่ว่าแบบ บอทยังตามลงมาไม่ได้เลยเหรอกระโดดลงไม่ได้ด้วยฮะ ต้องมีทางให้ลงไปดิไม่งั้นมันจะลงไปได้ไงถูกไหมเข้าใกล้แม่งจอมืดด้วย ต้องมีทางให้ลงฮะเอ้า เลื่อนมันเหลือศูนย์แล้วผมก็วินเหรออ๋อต้องฆ่านะครับผมตอนนี้นะครับปี 2015ต้องยิงคนนี้ใช่ไหมยิงดิ เปียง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 ตาย แกมันปีศาจเอาโอ้โห ฆ่าสาวน้อยนี่ไงไอ้ดอกไม้ยิงแม่งเลย ดอกไม้เหรอจะสู้ลูกตะกั่วได้ไอ้บ้าทำอะไรผมไม่ได้หรอก ยกเว้นมันจะวิ่งเข้ามาหาจริงๆนะ เฮ้ย ก็เป็นเหมือนเหตุการณ์ของ Wild Rift จริงนะฮะอันนี้แต่ว่าในเนื้อเรื่องมันก็มีเล่นแบบเกมคล้ายๆ Free Fire อยู่อะไม่ก็ PUBG อะ เอ๊ะ RPG เหรอเอาดอกไม้หรือจะสู้ลูกระเบิดได้นี่ <laughs> กระเด็นไปเลยคนข้างล่างนะ อันเนี้ย Whisper แต่ว่าที่ได้ยินมันคือ Whistle ใช่ไหมมันไม่ใช่เสียง Whistle อะแบบไม่ใช่เสียงกระซิบแต่มันเป็น Whisper แทนอะไม่เป็นไรช่างมันได้อยู่แหละ <laughs> เออเลอเด้งเต็มเลยครับผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อนะผมก็เลยเดินหนีมันดีกว่าหรือเราต้องเดินไปชนเขาวะ คือในเนื้อเรื่องมันโผล่มาเฉยๆอะ แต่ว่าเราไม่ได้เดินไปชนไง ลองชนไหม เขาไม่มีอะไรนี่วะเอ้าโดดได้ด้วย บักกระจายแต่ว่าเราใช้ตัว teleport ไปด่านอื่นเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มัน ไม่น่าจะมีอะไรแล้วใช่ไหม แล้วผมต้องไล่ยิงอะไรปะ ไม่รู้อะ target มันยังขึ้นอยู่ข้างบนอยู่เลยอะคนนี้เหรอที่ผมต้องมาไล่ยิงปะยิงซ้ำได้เลยเหรอโอ้ซ้ำศพเลยนะฮะ อ๋อโอเค illusion นะภาพลวงตาภาพหลอน เฮ้ยกด E เพื่อนั่งฉันนอนไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี่มันไม่ใช่บ้านฉันนี่หว่าโอ้พระเจ้าฉันอยู่ในความเป็นจริงจอมปลอม แล้วยังไง ดูข่าวใช่ผมต้องไปดูข่าวโอเค โห นี่ไม่ง่ายแน่นะครับ เล่นให้ตึงที่สุด
The scariest Roblox hacker ever.
เอาไอ้ข่าวนี่ข่าว
This Roblox hacker goes by many names,
TikTok นะฮะอยู่ใน คลิปของ Wiving Leaf เลยผมก็ทำไปแล้วเหมือน
but is mostly known as Flowers or
กัน บอกอันนี้ไม่ง่ายนะฮะ
Sounds innocent, right?
ก็
Well,
โอ้โห
multiple news and articles created back in
โอเค ออกไปไหนไม่ได้ด้วยนะฮะ
Some speculate that there is a tie to Flowers still playing games to this day.
คือในข่าวเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับไอ้ตัว นั้นแหละ
There is this one footage that showcases what
เรียกว่า ตัวอะไรเอ้ยมี บล็อกได้ด้วย คือไงอะ
truly
Close Quarter Combat เหรอ
being able to distort and change the entire
โอ้โห บล็อกนี่คือน่าจะเป็นอมตะ ปะ
one of the victims being Helen Martinez,
คือในข่าวมันจะเป็นแบบว่า
who is the
บอกว่าไอ้ ตัว
recent victim of Flowers.
whistle อะครับ
Some speculate there is a
ถ้าได้ยิน เสียง whistle ของมันก็อย่าไปอยู่ใกล้อะไรทำนองนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตาย
their account guys.
ได้ตายแน่นะครับ
Of Flowers taking over games, but I don't think I should even show them here.
โอเค แต่ว่า มีระบบบล็อก นู่นนี่นั่นผมว่าน่าจะได้ สู้กับมันระยะประชิดอะ
Flowers has
เอ้ย มาแล้ว มา จอแดงขนาดนี้ พี่พร้อมแล้วครับน้อง โอ้เอ้า คือผมมาได้แค่ map นี้ map เดียวคุณผู้ชม แต่ว่าโอกันวอลสร้างโดย Flower เพราะว่าผมไม่มีเหรียญตาไง ผมพยายามจะวาร์ปเข้าไปแล้วก็ทำไม่ได้ เพราะงั้นเราต้องมาดูฉากนี้ใหม่ แต่ว่าผมจะฆ่าเขาด้วยอะไรดีรอบนี้ PG ไหม ยิงแม่งตั้มเอ้า โอเค bro เอาจริงๆนะ คุณตายตรงนี้ได้ไงวะ แสดงว่า RPG ห้ามใช้นะครับ ไม่งั้นเราได้ตายจริง เฮ้ย งอกขึ้นมาอีกแล้วฮะ เดี๋ยวทีนี้เราจะข้ามไปตอนดูข่าวเลยดีกว่า จอแกก็เบลอโพด กว่าผมจะกลับมาที่นี่ได้ผมตั้งการ์ดก่อนเลยครับ ผมไม่รู้ว่าจะมาทิศทางไหน แต่ผมตั้งการ์ดก่อนเลยครับ
All costs. Do not try
อ้าว เอาแล้ว
And if you hear a random whistle, leave.
มันบิดคอยัง มันจะบิดคอได้ยัง ถ้าใครไม่เก็ตว่าไอ้มนุษย์ดอกไม้คืออะไรไปดูคลิปผมก่อนก็ได้นะครับ ผมแนบลิงก์ไว้แล้วอะแบบว่าผมทำการ์ดไว้แล้วไงตอนเริ่มคลิปอะผมต้องทำอะไรต่อวะคุณผู้ชม อ๋อ ออกมานอกบ้านได้แล้ว แล้วยังไงอะอุ๊ย มา มนุษย์ดอกไม้ come here little bro เอ้ย ระวังหูไว้นะ ปิดหูของแกไว้ แกได้ยินเสียงนั่นหรือเปล่า โอ้โห Undertale โอ้ยบ้า ใครจะไปสู้ได้วะ โอ้โห พลังมันโอเวอร์เกินไปปะวะ โอ้โห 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 เชื่อแล้วทำไมคนกด dislike เยอะ นี่ผมเอาดาบฟันเมื่อกี้ไม่เข้าเลยนะ จะสู้ยังไงวะแม่งชูแขนแบบนี้มันหมายความว่ายังไงวะ โอ้รีเลือดเลยเลือดได้แต่ว่าไม่น่าจะพอสู้นะครับ ผมว่าผมสลับอาวุธทีน่าจะตายได้เลยอะดูดิ สู้ไงวะ สู้ยังไงก่อน เขาเชื่อแล้ว มันบอกว่ายากเชื่อแล้ว เชื่อจริง เอาไปเล่นเองเอาไปเล่นเอง เออไปเล่นเองเลย ตามสบายนะฮะ ไม่เล่นแล้ว <laughs> ไม่ไหว ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอาไปเล่นเองเลย